เรามาดูคลิปยาวๆของพี่ในวัย ห้าสิบสี่ ปีครับ ก็คือการฝึกพูครับ การดึงการฝึกหลังเนี่ยครับ ก็คือท่าแรกก็คือหลายคนคงได้เห็นแล้วนะครับ ก็คือการเกาะบาร์ครับ ผมก็เลยตัดออกไปครับ ผมเอาท่าดึงท่าท่าดึงที่สองก็คือท่าดึงสะบักครับ ก็คือยังผิดพลาดอยู่ครับ ก็คือสะบักมันจะต้องถูกดึงขึ้นอีกครับ เนี่ยครับ คือพี่ยังยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมค่อยปรับ อีกทีนึงรอบหน้าครับ ก็คือถ้าเริ่มต้นถูกหมดแล้วนะครับ ก็คือเนี่ย ก็คือจับบาร์กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยครับ เชิดอกขึ้นครับ คือตาก็คือมองด้านบนครับ แต่ก็คือสะบักอ่ะ การบีบสะบักอ่ะ สะบัก ถ้าคนดึงสะบักเป็นอ่ะ เราจะเห็นสะบักด้านหลังครับ มันย่นเข้าหากันครับ มันขยับเข้าหากันครับ ก็คือยังยังไม่เข้าใจใครขยับ คือให้มันขึ้นกว่านี้ครับ มันกับเราทำท่าจะดึงข้ออะไรครับ แต่เราดึงข้อแบบลักษณะที่ว่าดึงแค่สะบักครับ คือเดี๋ยวค่อยปรับครับรอบหน้าครับ ค่อยปรับอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ฝึกทั้งหมดสี่เซตนะครับ ก็พักหนึ่งนาทีเหมือนกันครับ ท่าที่สองก็คือ Australian pull up ครับ นี่ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ครั้งก่อนๆก็คือพี่เขา ก็คือไม่ได้ล็อกแกนกลาง แล้วก็ไม่ได้ดึงบาร์ถึงอกล่างครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ ล็อกแกนกลางลำตัวครับ ทั้งขึ้นทั้งลงครับ จับกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยครับ อัดบาร์เข้าหาอกล่างครับ เห็นไหมครับ ก็คือท่าทงเขาฟอร์มดีกว่าเดิมเยอะ เห็นไหมครับเนี่ย ไอ้เหล็กไอ้บาร์ที่พี่เขาก็คือดีไซน์ประดิษฐ์เองเห็นไหมครับ ไม่ต้องไปเสียเงินครับ ซื้อเหล็กทีเดียวครับ ประดิษฐ์ได้ทั้งบาร์เดี่ยวบาร์คู่ แล้วก็ไอ้บาร์อเนกประสงค์อะที่ฝึกได้ทั้งดึงข้อทั้ง dip แล้วก็ฝึกไอ้แกนกลางลำตัวครับ เนี่ยครับ มันมีประโยชน์ตรงนี้ครับ ซื้อเหล็กทีเดียวคุ้มครับ ใครบอกไม่คุ้ม ผมบอกว่าคุ้มนะ หมดเงินก็หลายพันเลย ถ้าเราไปซื้อแบบ ถ้าเราไปซื้อแบบแยกชิ้นนะครับ เนี่ยก็ฝึกทั้งหมดก็สี่เซตเหมือนกันครับ พักแค่หนึ่งนาทีครับ ท่าสุดท้ายก็ ให้ฝึกท่า Australian ก็คือ chin up ครับ ดึงแบบหงายมือครับ ก็แนวทางเดียวกับก็คือท่าที่แล้วครับ ก็คือ เชิดอกครับ บีบสะบักครับ ล็อกแกนกลางลำตัวครับ ก็ยังทงเข่าอยู่นะ ยังยังฝึกขาตรงไม่ได้นะครับ ผมบอกเลย แล้วก็อัดบาร์เข้าหาอกล่างนะครับ เนี่ยครับ อัดให้หมดแรงครับ เราก็จะฝึกกันทั้งหมดก็ สี่เซตนะครับ ต้องหมดแรงทุกเซตนะครับ ถ้าไอ้พักก็แค่ หนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับ ก็คือเป้าหมายอะผมก็คือตอนนั้นนะสื่อสารกับพี่อะแต่ก็คือพี่เขาก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ผมบอกพี่เขาว่า ให้ฝึกท่าชินอัพลองลองก็คือถ่ายคลิปมาให้ดูหน่อย ก็คือพี่เขาไม่เข้าใจอ่ะ เขาก็ไปฝึกท่าก็คือชินไอ้ผ้าพูอัพอ่ะคือเสียดายครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะให้พี่เขาลองท่าชินอัพใหม่ ถ้าท่าชินอัพขึ้นอ่ะ ยังไงมันก็มีอนาคตแน่นอนครับ คนมันจะดึงข้อขึ้น มันจะต้องดึงท่าชินอัพท่าหงายมือขึ้นก่อน ไอ้ไอ้เนี่ยก็คือท่าบาร์ต่ำเนี่ย ก็ให้พี่เขาก็คือขยับมือเข้ามาประมาณช่วงหัวไหล่ครับไม่ให้กว้างมากนะครับ ปิดท้ายก็ให้พี่เขา cardio ครับก็คือการฝึกเชือกนะครับ cardio โซนสองปิดท้ายครับ ผมออกแบบโปรแกรมให้พี่เขาก็บอกเขาว่าฝึก weight วันหนึ่งเว้นวันอีกวันหนึ่งฝึก cardio สลับกันแบบนี้ครับ มันจะได้ไม่เครียดครับ เพราะเป้าหมายคนอายุห้าสิบ up อ่ะมันคือการมีสุขภาพที่ดีครับ กล้ามเกิ้มยังไงเดี๋ยวมันตามมาเองครับ ยังไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องนั้นครับ